เอาเพื่อว่า โอ้ได้หลายเนาะ มานอนบ่ บ่ โอ้มาเด้อเด้อ ได้ละ เอาแล้ว ได้ละ โอ้ยโอ้ โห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  เอาลงก่อนเห็นว่าก็ได้ เอาสวัสดีครับพี่น้องวันอีสานหากินครับผม มื้อนี้มาหาเฮ็ดอีกครับ คุณไฟนิ้งเอาแล้ว
ไล่สดไล่สด เห็นบ่หนุ่มผู้ไทยก็เมีย
คุณ นานแล้วก็มา นานแล้วก็หาเฮ็ดคือกัน
เออ
ทางเดียวกันหากินด้วยกันไม่ใช่ครับ
อยู่ไสล่ะ โอ้
ครับ
ไปไป นั่นเด้โอ้ยคืองาม
คุณนี่มาเอาแล้วใช่ไหม
เอาแล้วเอาแล้ว
โอ้ยบ่ได้หม้อ
เย็บบ่ ไปถ่ายซะก่อนถ่ายซะก่อน
ถ่ายบ่ทันตอน
โอ้ไปถ่ายมัน
เวิงเวิงเวิงพี่น้องโอ้ย
เดี๋ยวถ่ายถ่ายถ่ายวันใหม่ก่อน
จอดรถมาทับเครื่อง
แกง
โอ้ย
แกงเชียง
ไปพี่น้องเดี๋ยวสิพาหาครับมื้อนี้ มื้อนี้ มื้อนี้ขึ้นมาหาเฮ็ดคือเก่าครับเทิงผู้มื้อนี้มา ตะเล่เนาะ
แม่น
ขึ้นตะเล่ครับมื้อนี้
หยาเราได้สองดอก
ตอนนี้คือเราของให้พอละ
ครับ เอาตรงๆที่ละมือกล่อง
ครับสวัสดีครับมื้อนี้
มาสามคนสี่คนครับแม่บ้านผมคือเก่านั่นล่ะ
โอ
ถือกล่องให้
กำลังพ่อกำลังพ่อ
้
อ่า
ของจอดรถพอดี
ไป
ไป
ไปหากันครับผมไป
กุญแจเอาละ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ววะ
กุญแจรถเด้
โอ้โหลืมเกือบแล้ว
เสียล่ะ โอ้
โอ้ตัวนั้น
นี่เอาแล้วครับบ่ทันได้ออกจาก รถไกลอยู่ พี่น้องเอ้ย บ่ทันออกรถ บ่ทันออกจากรถไกลอยู่ครับพอแล้ว คุณดอกบานเลย นั่นนะเตี้ยของกินเที่ยงเฮาได้มื้อนี้
เออก็จะเอาดิ
นี่ของกินเที่ยงได้มื้อนี้ของดอกบานเดือกแกงเที่ยงเฮามื้อนี้ แท้ได้วะทั้งนั้น เห็นได้ นั่นโน่ ดอกบาน นี่โอ้ อ่าโอ้กระต่ายใหญ่เว้ย เป็นตะมานเลย โอ้มุลินตัวนี้ เอ้ยมุลินมุลิน คนบดินเนาะ มากัดข่อยที่ <laughs> ข่อยใส่เกือบแตะ นี่ ไป ไปเรื่อยครับ พูดสมแขกเอาแกงอยู่ว่าวะ
ใส่อัน
เคยจะกิน <laughs> เสียบอยู่ได้ คือเห็ดปวกนี่เขาว่า โอ้บ่เอาดอกเนาะเดี๋ยวจังเก็บ สิมีไปเรื่อยอยู่ดอก นะครับพี่น้อง เดี๋ยวตามรุ่นตามชมเป็นน้ำกันครับ มื้อนี้มาเอาบรรยากาศ ทั้งคู่ให้เบิ่งคือเก่าครับ คือฝนสิตกอยู่เลยนะเตียวอะ <laughs> แดงๆบ่ แม่น แสบอยู่เด้เออเอาดอกจุ่ม ดอกจุ่มมันแกงใส่กันเบิดนั่นแหละ ไปเรื่อยครับ เออโอ้ดอกงามอยู่ ไปที่ตามกันไปเรื่อย ไปครับ โอ้พี่น้องเอ้ย ย่างมาตั้งแต่โดนนาน กำลังมาพอมันบานนี่โอ้ดอกเป็นไงเลยพี่น้อง นี่ครับ <laughs> นี่ ทีนี้ จูมอยู่ จูมแบบใดบุนี่ จูมแบบมันเหี่ยวหรือว่าจูมแบบใดคือจังขามันออกมาไกลเลยนี่ครับบานๆเออ ดอกไงโอ้ ขูแล้วขูแล้ว เอาไปแกงเที่ยงพี่น้อง โอ้พี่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 น้องเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นตัวงามมันแล้วเห็นตัวงามมันแล้ว นี่ครับโอ้ยขออนุญาตเอาตีนคือออกให้เบิ้ง นี่พี่น้องโอ้ ดอกงามอยู่ครับ จุ่มๆเลยครับพี่น้อง นี่ครับ อู้น่าเตียไปทางพุ่นแล้ว เพิ่นบ่ได้มาทางนี้แต่ว่าเพิ่นบ่ได้เอา เพิ่นบ่เห็น โอ้ยตอนแรกบ่ฮู้ พูนขี่ไปใหม่ๆ <laughs> สองหาง <laughs> ขี่ไปใหม่ๆ ย่างน้ำกรดมันตัวนี้
ย่างคนย่างออกมา
<laughs> ไปไปพี่น้อง หาเห็ดน้ำกันครับ มื้อนี้ มาหาเห็ดแกงกินเที่ยงนี่เอาอีกละย่างมานี่ เอาอีกแล้ว เห็ดอันนี้อยู่ งามอยู่งามอยู่ รุ่นแกงเที่ยง เกือบพ่อละละเดี๋ยวเอาอีกยี่ดอก <laughs> นี่ดิรุ่นแกงเที่ยง
ให้แต่มันพอเอาหมด
นี่
เอา
เอาฮักจิ้ม นี่บรรยากาศพี่น้อง บรรยากาศ ป่าหาเห็ดมื้อนี้ ครับ พูนบ้านบ้านพูน เช่นเน็ต มาเก็บเห็ดแกงเที่ยงเนี่ย
กูได้กระต่ายไงนั่น
ผู้ใดกระตายใหญ่ไหม เอาอีกแล้วพี่น้อง เอาเอาเอา มื้อนี้ เข้ามากินข้าวปลาน้ำแกงเห็ด เตรียมหม้อมาอย่างดี ไปพี่น้องลุ้นไปเรื่อยครับผม นี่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  โอ้ย นี่เลยครับโอ้ คักคักคักพี่น้องนี่ เก็บเก็บ นี่ เอาพี่น้อง
เนี่ยว่าสิมากินเก่งเฮ็ดเก่ง
<laughs> เฮ็ดเขา <laughs> โอ้ย คักหลายมาหาไปเรื่อย โอ้พี่พี่น้อง ขออีกอ่ะ นี่ครับ พอแล้วว่ะ ขี้ <laughs> ตัวไปได้นั่น แม่นอยู่ว่ะ นั่นนั่งเคลียร์อยู่ พี่น้องเลย เสียดนิด ฮะ ขี้ใช้เดียวนี่ <laughs> โอ้ขี่ว่าสันโอ้ พี่น้องพี่น้อง <laughs> เสียดนิดตัวไป โอ้ โอ้ขี่มันว่ะ โอ้ เนี่ยเฮ็ดเฮ็ดเนี่ย โอ้ขี่เฮ็ดพอ ขี่เฮ็ดพอโอ้
เฮ็ดกูก็เหียพอเฮ็ด
ข้างนอกข้างนอก
ขี้กันยังวะ
นี่นั่นนี่ดอกหนึ่งเอาแม่
เจ้
นี่
เฮ็ดจ้ะ
โอ้ เสียดนิดขี่ขี่เฮ็ดพอ
ขี้เบิดล่ะขี้เบิดล่ะ
ไปเนี่ย โอ้ยขี่ว่าสัน
ขี้
ขี่ว่าสันวะ
ขี้
ขี่เฮ็ดพอพี่น้อง คุณ โอ้คัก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 นี่ สมหนาคนขี่
ขี้ครับพี่น้องอย่ามาไก่เด้อครับ ขี้ครับ
<laughs> ขี่ โอ้ย กระตาไฟเนี่ย
โอ้
เฮ้ยกระตาไฟหนอ
กระตายไปเรียกว่ากระตาแกงเทียงได้เลย
<laughs> นี่แต่เฮ็ดแกงเทียงเนาะ โอ้ขากหลาย พี่น้องเอ้ย เฮ็ดมีแต่เฮ็ดเถ่าครับ เฮ็ดละโงกก็ได้
ของทำงานนัก
เมื่อแล้ววะ ไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ว่าเนเตียว่า พักกินข้าวเที่ยงก่อน แกงเห็ดครับผม ไปล้างเห็ดแกงก่อนครับพี่น้อง แกงหาต่อตอนบ่าย ไปพักกินข้าวเที่ยงก่อนครับ ฮะ เห็ดไปล้างหวกร้ายวะ โอ้
แค่กระไปตองเหรอ
เออ
เนี่ยตอง
กบ กบเทิงภูเขาเนาะ
อืมน่าจะไปตองมันเสียเสียลง
ฮะพี่น้องล้างเห็ดครับผมคุณ เห็ดแกงเทียงเฮา มื้อนี้หลายคัก มีแต่เห็ดเถ่าเขาบ่เอา <laughs>
ที่เฮ็ดทอเลยเรามื้อนี้
อ่านาเตียสิดังไฟถ่าเดี๋ยว สิล้าง ครับล้างเห็ดก่อน
งานน้ำกดหมูมานี่ละ
โอ้จานิด
ดีเลย
หลายอยู่บ่ซ้ำนี่
โอ้ได้
เบิ่งของหมูมึงนะ
ได้แต่เห็ดจูมพี่น้อง เห็ดเต่าเก็บใส่เก็บถิ่มน้ำ
ว่ามันเละเว้ยแต่คนจะเก็บตรงไหน
กากากากพี่น้องมื้อนี้หาเห็ด ละโงก แต่ว่าเห็ดพอเก่าครับนี่ มันสีบไดีแกงแรงครับ นี่พี่น้องเอ้ย สุดยอด ไปล้างหม้อเดี๋ยวจะไปล้างเห็ด
กูว่าล่ะมันจะหาลายใส่คือจะรับกด
สุกสะอาดคือเก่าล่ะสุกอาเสือคือเก่า นี่ละ เอาออกเบิดเลยเห็ดเถานี่ โอ้ยเลือดขิมเลย
ดอกมันเอาไว้อยู่
เอาแล้ว <laughs> กูเกียร์มาตั้ง สุกกว่าเนาะ
เอารุ่นนี้มานี่ยอมแล้วเอารุ่นนี้มาได้สภาพนี้
เออ
ปิดกล้องให้แน่ป่ะ
ฮะ
เอาตำหนึ่งพอจะไหน
เฮ็ดจังไดนี่
ตัวอะไรตัวปิด ใช่แล้วไปเขาให้มันขับแต่มันล้มแตะ
รอเว้ย <laughs>
รอลื่น รอลื่น
พูดเพิ่งแน่พุ่น ฝนสิตกอีกแล้ว
อืมไม่ครับเป็นผู้ก็ได้เหมือนประดับ
โอ้ เปิด อยู่คุณเถื่อเนาะ
อืม
โอ้ฝุ่นอีก หมอหนึ่ง โอ้มันอีกสามหมอคนเด้อพี่น้อง
เยอะแยะ
กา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 ก
ให้จังไดมันสิให้จังไดมันสิเหลือ
เฮ้ยเกิน เฮ็ดจังได๋มันสิเหลือเสียวอ่ะ
อ้อ
ไม่ลองแล้วก็เอาใส่แนวกินให้ลองให้ร่วมกันดี
กินไป กินมาหงอยตึงเลยเนาะ
มองวยหรอกมันจะโอ้ขึ้นวางงี้แถวจะว่า
มึงมึงยับออกจากกระตาเฮ็ดกูเนี่ยใจไม่ไว้ใจมึงปานใดได้เดี๋ยวนี้
เอาพี่น้องสุกแล้วครับผม
เป็นหมันเป็นหยังไง
มามามากินข้าวบัดนี้
ผมอยู่บอกกาแฟ
ข้างไว้อยู่บ่
ต้มต้มน้ำนะ
โอ้ฝนตกแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย
โอ้
คน ย่อยมีดแล้วครับปกปกปกแล้ว
กินมาก่อน
ซิมซิมสุกวะล่ะ
ทุก
จังหวะ
โอ
ทุกมันทุกกันที่สี่
้ย
ตัวเทิงนี่อยากกินต่างหากเนาะ
มึงละ โอ้ย
กินตัวลมก่อนเนาะ
คิดตุลุมขึ้นมาเถอะ
ฮ้อน
เอ๊ะ
กินบ่ได้ฮ้อน
เป็นจังไง
โอ้ยฮ้อนฮ้อน
แซ่บวะ เอ้ย โอ้ยโอ้ยอย่ากายอย่าค่ายเด้อย่าค่ายเด้
พอดี พอดีแซ่บ พอดีแซ่บพอดีแซ่บ
พอดีแซ่บเนาะ
อืม
โอ้สุดยอดเลยครับพี่น้อง อืม ฝนตกกันเด้อ
เขาตืมเขาตืมน้ำไหมเขาก็ตืมไหม
คือมีนี่แหละ
เติมน้ำให้แล้วบ้านี้
บ่กินก๋วยเตี๋ยวแท้สิบอกจ้ะ
อ่ะครับพี่น้องพี่น้องกินข้าว เดี๋ยวนะเอาเอายังอีกอยู่บ่
แล้วเรา เขา
ยังกันนะ
จ้าจ้า
เรากินด้วยกันละ
เอาไปต้มเลยเฮ้ยต้มน้ำ
ต้ม ว้าย
มีบ่น้ำ
เออใส่รส
อืมนี่นี่กระตารถทำยังไงยัง ก็เลยเอามาด้วย
โอ้ยสั่นมันสั่นนะ
อ้าว
แล้วเราของเจ้าเนาะ
โอ้ยกินข้าว กินข้าวยังไงมาดันเว้ย
โอ้ ฝนตกละบาด
บรรยากาศ
มามาเด้อพี่น้องกินข้าวตากฝนกันเฮามื้อนี้
ผู้ใดจ้า ผู้ใดก็กินหลด
กินข้าวตากฝนโอ้ตากบ่ทันเบิดอยู่พี่
โอ้ยังหลาย
มันมีเขาเก่าหรอกมีแต่เขาไปก่อนเต็มที่
ตั้งมาตั้งเครื่องอยู่
ตากบ่ทันเบิดอยู่ครับพี่น้อง
ให้มันปั้นมาก้อนใส่เสือก่อนปัดนี่
โอ้
ไม่ใช่แล้วกินเขากินเขาไปตากฝนเนาะ
คัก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 
สีน้ำใส่เสือก่อน
มันสิเติมน้ำให้ตัวน้ำมันหน่อยเนาะ
อันนี้ละ
ใช่นี่ น้ำมันหน่อยมันก็เลยสิเติมใหม่
อืมเลือกเล่น
มามาเตี้ยกลับมา
โอ้ไปแค่นี้แล้วก่อนสีน้ำก่อน
โอ้หงายหลังแบบ ยังเนาะนางเฮ็ดบอก
อืม นั่งรถ
หงายหลังนะ นั่งโอ้นั่งลุบเว้ย ลุบลุบลุบเนี่ยนี่
รูปเลยกินเขารูปรูปบ่
ลุบลุบ โอ้เปียกเลย
อืม
มือนี้ นี่เขาไปตากฝน
อืม ที่กินบ่นี่เฮาที่กินเฮ็ดที่กินอะไร
แกงเห็ดครับพี่น้อง
ที่นั่น
ยังล่ะโอ้
อืม
คน
วันนี้แล้ว
คนสิทำมันนี่ก่อน
วันนี้แล้วเห็ดจีบเบิด
ว่า
อืมอันนี้บ่เบิดนี่
อืม
มันได้กูเห็นมันรุ่นมันทันเบิดอยู่
ลอง
อืม
ไปกินเขาหรือไปกินเฮ็ดวะ
โอ้
ไปกินน้ำกูมุยแล้วก็สอนใหญ่กว่านี่
กินเห็ดกินเห็ด
อืม
ทั้งใหญ่ทั้งยาว
โอ้ อืม ดอกบ้านก็แซ่บอีกแบบนึงเนาะ
หัว อืม
มันหอมมันหอม
ยังมาตั้งเตาหอนกันนี่ ก็มักเลยคือ
เอาเลยเนาะ
โอ้ง่ายปก
นั่นน่ะพี่บ่ได้
แม่น
อืม
คนมันมีเป็นจังไดคนมันแห้ง
อืม
อืมอืม
อู้ เอาเนาะ
ใหญ่มาก
ห่วงสายตาเด้อบันเด้อ
อืมอืม อืม เปียกป่ะ มันหลอนกินอะไรได้หรอ
โอ้ เอาอย่างกล่องก่อน
ผลงาน
เอาพี่น้อง ขอเก็บกล่องก่อนครับ
ของ
กินข้าวกันฝนมาแห้งแล้วพุ่น
ฝนตก ฝนมาอีกแล้ว
เฮ้ยพุ่น
ขึ้นมานี่มาได้กับบ้านนั้นฝนตกหมด
<laughs> ขึ้นมาตะเล่ยามได้ยามเนาะ
อืม
แสบๆน้ำกันเด้อพี่น้อง เดี๋ยวตอนบ่ายออกหาน้ำกัน
สดสดของป๋าก่อนของเจ้าของจะได้ห่อกำหมด
อืมขอโทษ โอ้
นะครับ บรรยากาศ กินเห็ด กินแกงเห็ด
เป็นยังไงบัดบาปบ่บัดนี่
กินข้าวปลาแกงเห็ด ตากฝน
อ้าวฮอด
อ่ะ โอ้ตอนบ่ายสิได้ทายบ่ล่ะนี่ เอาคลิปนี้ก็ ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้อง เพราะว่าตอนบ่ายยันว่าได้ทายครับ เดี๋ยวสิทายให้เบิ่งเป็นซอสเป็นซอสครับผม เพื่อ ได้พอเฮ็ดเนาะเตี้ย
เออเออ
เดี๋ยวคลิปนี้ขอลาไปซ้ำนี้ครับผม คลิปหน้าค่อยพอกันไหมครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ห่วยที่ผมจะตายได้นี่
ใส่หมวกกินข้าว
บ่ให้บ่ให้ยืนบ่ให้ขอน้ำในนากินอย่างเงินได้
โอ้เฮ็ดหยังกับพ่อกระเทือนเว้ย โอเคโอเค โอ้บ่เอาดอกพี่น้องเอ้ย กินอิ่มดะ ดอกบานบ่เอาบ่เอา เฮ้ยพี่มาแล้วมาแล้วพี่น้องดอกจูมมัน
โอ้ยกำลังพอ โอ้ยกำลังสิพอแหมไอ้
เออ นี่สามดอก
เนี่ยอะไรเจ้าหัวแต่เจ้าหัว
ของนาเตียอ๋อ
เอาแม่ตัวนั้น
สุดยอดเอาเลย
แม่นี่นี่นั่น
ใช่
โอ้ย
โอ้ เขา
จะหัวแต่
เขาเอิ้นว่าเฮ็ดอยู่วะนี่
มันมีแค่นี้เลย
ฮะ
กินมาในขี้ดินเลย
อู้ เฮ็ดพิการ โว้ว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  พี่ สาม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 